อยู่ที่ภูเก็ตนะฮะแล้ว
นี่นะคะ
นี่ฮะมังกรเจ็ดสีสดๆของเรานะครับ
บอกแล้วสด นี่พวกหงหอยนี่เขาก็เลี้ยงเองนะ
เฮ้ยแมงดาก็มี เอายำไข่แมงดาเอายกขึ้นมาเลย
ย กขึ้นมาให้หน่อยได้ไหม นี่ล่ะสดไหมล่ะ สดไหมล่ะ
ซีฟู้ดดือๆหมึกขาวๆแต่จิ้มซีฟู้ด
ใส่จริงๆอ่ะ
ใส่มากๆนี่แบบจิ้มแบบนี้โอ้โหดูโห
โหแล้วไข่แบบแน่น
ดูเนื้อขาว
ๆนี่เขาบอกแล้วนะกรอบนอกนุ่มในที่เขาทอด สำหรับ EP นี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินของสดกัน
ใช่เราอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะเราจะพาไปลุยที่แพบางปูดฝั่งนู้นเลยซีฟู้ดเดอ
นู่น ต้องนั่งเรืออย่างนี้ไป
ใช่ข้ามฟากไปนะฮะเราไปดูกันเราไปดูแพกันว่าเขามีปลา มีกั้งมีปูมีกุ้งสดขนาดไหน
เขาบอกว่ามีกระชังแล้วก็จับกันตรงนั้นแล้วก็เอามาให้เรากินเลย
ใช่ ก็กินเลยก็กินเลย
เป็นอะไร
ครับและตอนนี้เรือเริ่มออกแล้วนะฮะเราจะข้ามไปที่แพฝั่งนู้นแพบางบุตรแป๊บเดียวแต่ตอนนี้น้ำมันลงเนาะข้างๆเลนขึ้นเต็มเลยกลับเรือยากนิดหน่อยแล้วตอนนี้เรือก็วิ่งนะครับกำลังไปแล้วนู่นเลย โอ้โหดู
หัวได้ไหม
หัวได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะตอนนี้ กำลังไปลุยกันแล้ว บางบุตรสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายเอาไปลงเพจเลยนะครับ เอาเพิ่งดูคลิปเหรอโอ้ยเอาคนสวยออกกล้องหน่อยแล้วมองกล้องหน่อย อันนี้นะฮะกระชังเขาเป็นหอยแมลงภู่ที่เขาเลี้ยงเองนะครับ ส่วนอันนี้คือกุ้งมังกร
นี่นะคะ
นี่ฮะมังกรเจ็ดสีสดๆของเรา
บอกแล้วสด สดจริงจังนี่พวกหงหอยนี่เขาก็เลี้ยงเองนะ
ครับ เฮ้ยแมงดาก็มี เอายำไข่แมงดาเอายกขึ้นมาเลย
ย กขึ้นมาให้หน่อยได้ไหม
เกือบอดแล้วนี่ไง
นี่มีปูมีเราสั่งปูม้าไปด้วยนะ
มีกั้งกระดานด้วยมีปลาเห็นไหม
ว้าว นี่ล่ะ สดไหมล่ะ สดไหมล่ะ
โอเค
มีตัวนี้ตัวเดียวนะพี่
โอ้โหนี่คือบรรยากาศในครัวนะฮะดูแบบอบอุ่นมากแบบครัวเรือนจริงๆชอบจังเลยอ่ะเนาะ
นี่
ตัวเล็กๆนั้นเลยโอ้โหตัวเล็กนั้นเลย นี่ป้านี่ด้วยแหมนี่ดูท่าดูท่านี่คือ
หมึกนึ่งมะนาวค่ะ
หมึกนึ่งมะนาวฮะดูเนื้อขาวๆแว่มๆแบบนี้สดๆเลยอ่ะที่นี่ น่ากินมากเลยอ่ะโอ้โหแม่ครัวก็สวยนั่นไงนั่นไงนั่นไงส่วนนี้แมงดานะฮะต้มแล้วเดี๋ยวเรามากินกันอร่อยแน่นอน
พร้อมเลย อันนี้ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะคะ
พร้อมเลยนะฮะ อันนี้คือเลือดกุ้งมังกรใส่สไปซ์นะฮะเขาเตรียมก่อนเรากุ้งมังกรมาค่อยซัดทีเดียวเรามาเริ่มเลยอันนี้คือแบบซีฟู้ดรวมฮะ มีหอยลวกนะมีหอยแครงมีหอยตลับมีแชบ๊วย
จุ้งหมึกแล้วก็ปูนะคะ
จุ้งหมึกนะครับ มาส่วนนี้นี่หอยแครงเลือก
เริ่มที่หอยเลย
มา พร้อมเลย
จะบอกว่าเป็นหอยแครงที่ตัวใหญ่มาก
แต่เราดูบอกเขาว่าเอาแบบเลือดๆไง เราก็ไม่รู้
ก็บอกเขาได้นะคะ จะเลือดไม่เลือด
จำจิ้มอร่อย
ได้หมด
เผ็ด นี่หมึกดูความขาวแวบของเขา ว้าว ลงไปจิ้มแบบนี้เลย โอ้โหเวลากินนะแบบ ได้ feel มาก ซีฟู้ดดือๆหมึกขาวๆลุยฮะ
กินผักไปด้วยนี่ร้านนี้เขาเป็นยำแบบนี้นะ อันนี้คือยำปูม้า
ใช่ฮะ
เป็นอีกสไตล์หนึ่งอ่ะ
ใช่แต่อร่อยนะมันจะมีความหวานนิดๆแต่แบบไม่เลี่ยนอร่อยอร่อยการันตีลุยครับ
มันต้องอร่อยแหละเพราะมันสดมาก
เป็นวุ้นเลย
สุด
เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ในกระชังนะ
ก็คืออันนี้แหละ เราสั่งเป็นซาชิมิมานะคะเพราะว่ามันสดมากเราก็กินอย่างนี้เลย
ใช่
เลิศ
จะได้ไม่เสียของนะกินแบบนี้
ใช่
มาก่อนอื่นเรากินสไปซ์เลยดีกว่าที่เขาเตรียมมาให้ เลือดกุ้งครับมันเป็นสไปซ์
คือเขาเอาเลือดกุ้งมังกรมาผสมกับสไปร์โอ้โหกินรวดเดียว รสชาติเป็นไงคะคุณ
เค็ม
มันจะเค็มๆหน่อยใช่ใช่น้ำจิ้มเขาก็จะมี2แบบเนาะสำหรับกุ้งมังกรก็คือ
เป็นซีฟู้ดกับวาซาบ
โอ้โหวาซาบว่ะ
วาซาบคนแบบนี้เลย
แล้วใส่วาซาบิอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับคุณ
ดูความฟินครับมา เราดูความใสของเนื้อจุ้งมังกรเจ็ดสีของเราโอ้โห
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูความใสคุณก็ต้องให้ดูจริงๆนะคะคุณให้ดูแป๊บเดียว
อย่างใส โอเค
แล้วก็วาซาบ
จิ้มกับวาซาบแบบนี้นะฮะ หยดติ๋งๆลุยครับ กรุบมากจิ้มกับจิ้มซีฟู้ด
ใส จริงๆอ่ะ
ใสมากๆนี่แบบจิ้มแบบนี้โอ้โหดู หยดติ่งเลย ลุยฮะ นี่ครับผมครับ
นี่
น้องไข่แมงดา ว้าว เกือบอดแล้วตอนแรกเมื่อกี้มองไม่เห็นไงตอนนี้เห็นมันอยู่ในกระชังพอดี
เขาใส่สับปะรดด้วยนะ
เอาเหรอ
เราไม่เคยกินยำอะไรแบบนี้เนาะ
ลองดู
ร้านนี้เขาจะไม่ได้ใช่ยำไม่ใช่ยำแบบไทยขนาดนั้น
ใช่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 อ๋อใส่แทนมะม่วงอ๋อโอเคลุยฮะ
เข้าไหม
อร่อยมาก
จริงเหรอ โอ้โหแล้วไข่แบบแน่น
ๆไข่โคตรนุ่มเลย ดีมาก
ร้านนี้ก็ทำซีฟู้ดอีกเป็นอีกสไตล์หนึ่งอ่ะเป็นยำอีกแบบหนึ่งอ่ะแล้วใครอยากจะมาลองก็เนี่ยค่ะบางหมุดซีฟู้ดนะโอ้ปลาตัวโตมาก กรอบนอกนุ่มใน เนื้อหนาๆเลยดูสิ
ดูเนื้อขาว
นี่เขาบอกแล้วนะกรอบนอกนุ่มในที่เขาทอด
แล้วดูดิ
เป็นไง
ดูควันดิ
คุณลองก่อนนะคะ
รอก่อนครับอย่าแหกครับ
มันจะทำให้เย็นลงโดยอัตโนมัติเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณกินได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาเป่าก่อนฮะค่อยกิน
ฮะ
นี่ครับ โอ้โห ปลาสดมาก
เออแต่เนื้อหนาจริงดูสิ
หมูนึ่งมะนาว นี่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 มีหนวดหนวดเนื้อ นี่ หมึกนึ่งมะนาวนะฮะ โอ้โหมา ลุยครับ ของมันสดมาก
โอ้โหคุณล้อมรอบไปด้วย
รสชาติจัดจ้านมากว้าวโคตรอร่อยโคตรดีเลย
ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งแมงดาทั้ง
ครบ
หมึกและอันนี้นะคะแกงส้มปลากระพงแดงเขาบอกว่าเนื้อมันจะมันหน่อยนี่
มันจบ ใช่ มันเป็นแกงส้มชะอมไข่นะแบบนี้แล้วเนื้อปลากระพงแดงสีของเนื้อ
ไหนตักปลามาดูหน่อย ดูสิ ทำไมเนื้อมันหนาดีดีจังเลยอ่ะโอ
หนามากหนาสุด้ อร่อย
เป็นไง
รสชาติแบบเชงเชงไม่ได้ดุดันมาก
ไม่ได้ดุดันมาก
แต่ว่ามันหอมเนื้อปลาแล้วก็หอมไข่เจียวก็ดี
คือเน้นของสด อะไรคะคุณ
ปลาโคตรสดเลย
ก็แน่นอนสิคะ
อย่างดื้อ เป่าก่อนนะฮะลุยครับ
เพราะปกติอะแกงส้มมันต้องใสๆเนาะแต่ที่นี่เขาก็จะทำเป็น
อร่อยมาก
แบบดูข้นกว่าที่อื่นอะ
ใช่ เฮ้ยทุกคนครับมาตำได้นะฮะบางหมดซีฟู้ดอร่อยจริงของสดจับจากกระชังแล้วทำเลยแล้ววันไหนเขามีอะไรสดเขาจะบอกว่ามีวันนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้จัดการได้ไม่มีผิดหวังสุดยอดครับโคตรเฉียบ